สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนิวก็จะมาสอนในหน่วยเรื่องอาชีพในฝัน เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อาชีพ occupation อาชีพ occupation อ่ะเด็กๆ มาดูอาชีพแรกกันเลยค่ะ อาชีพนี้เด็กๆ คนไหนตอบคุณครูนิวได้บ้างคะว่าคืออาชีพอะไร ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ตำรวจนั่นเอง ตำรวจภาษาอังกฤษ อ่านว่า policeman ตำรวจ policeman อุปกรณ์ในการที่ใช้ประกอบอาชีพมีอะไรบ้างคะ มีกุญแจมือ วิทยุสื่อสาร สมุดพกของตำรวจ แล้วก็ปืนพกค่ะเด็กๆ อาชีพต่อมาค่ะ คือคุณครูนั่นเอง ครูภาษาอังกฤษอ่านว่า teacher ครูภาษาอังกฤษอ่านว่า teacher อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ก็จะมีกระดานดำ ชอล์ก หนังสือ ดินสอนั่นเองค่ะ ทหารค่ะ ทหารภาษาอังกฤษอ่านว่า soldier ทหาร soldier อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ รถถัง ระเบิด แล้วก็ปืนค่ะ อาชีพต่อมาค่ะ อาชีพนี้คือนักร้องนั่นเอง นักร้องภาษาอังกฤษอ่านว่า singer นักร้องภาษาอังกฤษอ่านว่า singer อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ก็จะมีไมโครโฟน และเครื่องดนตรีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น พวกคีย์บอร์ด พวกกลองหรือ เอ็ม พี สาม พวกวิทยุต่างๆค่ะ อาชีพต่อมาค่ะ เด็กคนไหนพอจะเดาได้บ้างเอ่ยว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไร อ่า ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ หมอนั่นเอง หมอภาษาอังกฤษอ่านว่า doctor หมอ doctor อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็จะมีเข็มฉีดยา หูฟังสำหรับฟังคลื่นเสียงหัวใจของเรานั่นเองค่ะ อาชีพต่อมาค่ะ อาชีพนี้คือเชฟนั่นเอง เชฟภาษาอังกฤษอ่านว่าเชฟ เชฟภาษาอังกฤษอ่านว่าเชฟ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาชีพก็จะมีตะหลิว มีกระทะ มีหม้อ เอาไว้ใช้ในการประกอบอาหารค่ะเด็กๆ
นิทานเรื่องอาชีพในฝันของตูตู วันนี้คุณครูแพะสอนเด็กๆเรื่องอาชีพต่างๆ ในสังคมของเรานั้น แต่ละคนประกอบอาชีพแตกต่างกันไป ตามความถนัดและความสามารถของตน ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง และทุกอาชีพต่างก็มีความสำคัญไม่น้อยกว่ากัน จากนั้นคุณครูแพะก็ถามว่า โตขึ้นเด็กๆอยากทำอาชีพอะไรกันจ๊ะ เพื่อนๆในชั้นเรียนต่างตอบกันเซ็งแซ่ ช้างน้อยตูตูได้แต่เกาหัว เพราะคิดไม่ออกว่าตนเองอยากทำอาชีพอะไร ระหว่างทางกลับบ้าน ตูตูเดินผ่านร้านเสริมสวยของป้ากระรอก ตูตูเห็นป้ากระรอกกำลังกวาดเศษผมที่ตกอยู่ที่พื้น จึงเสนอตัวช่วยป้ากระรอกอย่างกระตือรือร้นว่า ป้ากระรอกครับ ให้ผมช่วยกวาดพื้นนะครับ ขณะที่ตูตูกำลังช่วยกวาดพื้น จู่ๆจมูกของเขาก็คันยุบยิบเหลือเกิน ฮัด ฮัด ฮัดชิว ตูตูจามอย่างแรงจนทุกคนตกใจทำให้ข้าวของตกกระจุยกระจาย ตูตูคิดว่าบางทีงานในร้านเสริมสวยอาจจะไม่เหมาะกับเขา หลังเดินออกจากร้านเสริมสวย เขาก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่า เจ้าโจรวายร้าย ใครก็ได้ช่วยจับที ตูตูเห็นโจรวิ่งผ่านหน้าไป จึงเสนอตัวช่วยตำรวจเสือชีต้าว่า ให้ผมช่วยจับโจรนะครับ แต่ตูตูวิ่งช้า กว่าเขาจะวิ่งตามทัน ตำรวจเสือชีต้าก็จับโจรได้แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ตูตูก็เห็นหมอยีราฟและพยาบาลแมวเดินมา ตูตูคิดในใจว่าพวกเขาคงจะกำลังไปตรวจคนป่วยแน่ๆ ไปช่วยถือกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ดีกว่า ตูตูใช้งวงยาวม้วนจับกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ แต่ไม่ระวังให้ดี ยาและอุปกรณ์ที่อยู่ในกระเป๋าจึงหล่นกระจายเต็มพื้น ตูตูร้องไห้และพูดอย่างท้อใจว่า ฮือ ทำอย่างไรดี ผมทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเลย ขณะนั้นเองบนท้องฟ้าก็มีกลุ่มควันสีดำหนาปรากฏขึ้น ใครบางคนกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือ ไฟไหม้ ไฟไหม้ รีบมาช่วยดับไฟเร็ว คุณย่ากระต่ายต้มหัวไชเท้าทิ้งไว้แล้วลืมปิดเตาจนเกิดไฟลุกไหม้ ตูตูเห็นดังนั้นจึงใช้งวงดูดน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วพ่นน้ำไปที่บ้านของคุณย่ากระต่ายจนไฟมอดดับลง เพื่อนบ้านต่างชมตูตูว่าเก่งมาก แม้แต่หัวหน้านักดับเพลิงแรดที่มาถึงในภายหลังยังกล่าวกับตูตูว่า เมื่อตูตูโตขึ้นมาเป็นนักดับเพลิงนะ ฉันเชื่อว่าตูตูจะต้องเป็นนักดับเพลิงที่กล้าหาญและขยันขันแข็งแน่นอน
ฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง บอกมาดังๆอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง บอกมาดังๆอยากเป็นอะไร